สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาต่อกันกับ บ้านใหญ่ทองอยู่ อี พี สอง นะครับ อี พี นี้ผม จะทำตัวผนังตรงด้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่งผนังเนี้ยผมจะทำ จะก่อสองผนังนะครับ หนึ่งผนังเนี่ยจะติดตั้งหน้าต่าง สามช่องนะครับ กว้างเมตรแปดสิบสูงเมตรสิบเซนนะครับ อีกผนังนึงเนี่ยจะเป็น ติดตั้งประตู สูงสองเมตรห้าเซนกว้างสองเมตรนะครับ แล้วก็พร้อมกับติดวงกบ สำหรับติดกระจกบานฟิกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเริ่มทำผนังด้านที่ติดตั้งหน้าต่างสามช่องก่อนนะครับ ที่กว้าง เมตรแปดสิบ สูงเมตรสิบนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ เลเซอร์นะครับ ในการหาแนวของผนังนะครับ เมื่อได้แล้วก็ทำการ mark ตำแหน่งของเส้นเลเซอร์นะครับ ตรงเสาบนล่าง นะครับ แล้วก็ เสาทั้งสองต้นนะครับ เมื่อ mark เสร็จก็ทำการดีดเตาครับ ดีดเสาทั้งสองต้น แล้วก็ดีดที่พื้นด้วยนะครับ ก็จะได้แนวของการก่ออิฐบล็อก แล้วนะครับ หลังจากที่ดีดเตาเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะทำการ วัดขึ้นมา ยี่สิบ เซนนะครับ เพื่อที่จะทำการก่ออิฐบล็อกนะครับ ให้สูงตามระดับ ของอิฐบล็อกนะครับ แล้วก็ถ่ายระดับไปอีกต้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ระดับเดียวกันนะครับ ขั้นตอนการก่อนี้ผมจะทำการก่ออิฐบล็อกเนี่ย สองฝั่งก่อนนะครับ ฝั่งละก้อนก่อนนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยฝั่งละก้อน แล้วผมก็จะใช้ เอ็น ในการกำหนดแนว ของอิฐบล็อกนะครับ ในการก่อ จะไม่ได้ใช้เลเซอร์ ตั้งเหมือนตอนคลิป คลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน มันเปลืองครับ มันเปลืองแบตเลเซอร์ ใช้ เอ็น ง่ายกว่ากันเยอะเลย เมื่อก่อเสร็จก็ใช้ระดับน้ำจับให้ได้ระดับนะครับ ทั้งสองก้อน หลังจาก ตั้งระดับของ อิฐบล็อกทั้งสองก้อนได้ระดับแล้วก็ใช้ เอ็น นะครับ ปลายหนึ่งเนี่ยผูกกับตะปูนะครับ แล้วก็เสียบไปที่ ปลายของอิฐบล็อกนะครับด้านข้างอีก อีกปลายหนึ่งก็พันกับตะปูเหมือนกันแล้วก็ดึงให้ตึงแล้วก็เสียบ เข้าไปนะครับจากนั้นก็เริ่มก่ออิฐบล็อกให้ได้สูงให้ได้ระดับ แล้วก็ด้านหน้าก็ให้ได้แนวตามเส้นที่เราดีดเตาไว้นะครับแล้วก็ให้ได้ระดับ เอ็น ที่เราขึงไว้นะครับ ผมจะทำการก่ออิฐบล็อกเนี่ย สูงขึ้นมาทั้งหมดสี่ก้อนนะครับก็ประมาณแปดสิบเซนนะครับ อ่า แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นระดับล่างของขอบหน้าต่างนะครับที่ผมจะนำหน้าต่างมาวางนะครับ ครับ ผมจะก่อในลักษณะนี้นะครับก็คือว่า ก่อขึ้นมาสี่ก้อนแล้วก็เว้นช่องตรงกลางไว้เมตรแปดสิบเซนนะครับแบ่งกึ่งกลางนะครับแล้วก็ช่องตรงกลางเนี่ยกว้างเมตรแปดสิบเซนนะครับเพื่อเป็น ความกว้างของหน้าต่างที่เราจะมาวางนะครับ ด้านข้างก็ก่อขึ้นมาสองก้อนก่อนนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมก่อเต็มสูงเต็มไปเลยแต่ปรากฏว่ามันก่อปูนลำบากครับคราวนี้ผมก็จะก่อมาสองก้อนแล้วก็ก่อปูนด้านข้างมันก็จะก่อง่ายครับ นะครับเพื่อเมื่อก่อขึ้นมาสองก้อนทั้งสองฝั่งแล้วก็นำตัว กรอบ หน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ มาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้หน้าต่าง ด้านข้างเนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันจะเป็นบานสไลด์สองฝั่งนะครับตรงกลางจะเป็นบานตายนะครับบานฟิกนะครับ ไอตัวด้านข้างผมได้ถอดออกไปแล้ว เหลือแต่ตรงกลางผมไม่ได้ถอดออกนะครับเพื่อที่จะเอาเสาของอลูมิเนียมตรงกลางเนี่ยคอยค้ำเวลาผมก่ออิฐบล็อก ด้านบนวงกบนะครับ เมื่อตั้งเสร็จปุ๊บผมก็จะกรอก ปูนเข้าด้านข้างนะครับเพื่อให้ปูนเนี่ยมันทำให้ตัววงกบเนี่ยมันแน่นนะครับไม่ขยับ นะครับ หลังจากที่ก่อปูนด้านข้าง จนเต็มแล้วนะครับ เต็ม สำหรับอิฐบล็อกสองก้อนนะครับ จากนั้นผมก็จะมา ตั้ง วงกบนะครับ ให้ได้ระดับนะครับ ใช้ ตัวระดับน้ำนะครับ มา ทาบกับวงกบตั้งให้ได้ระดับน้ำ แล้วก็ ใช้ไม้ค้ำยันนะครับ ยิงยึดไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมจะค้ำสลับกันนะครับ เมื่อตั้งวงกบเสร็จแล้วก็ทำการก่ออิฐบล็อกก้อนที่เหลือนะครับ ผมก็จะก่อไปสองก้อน แล้วก็กรอกปูนด้านข้าง เข้าใส่ไปในวงกบ ทีหนึ่งนะครับ จะได้ไม่ต้องคอยกรอกปูนใส่เยอะนะครับ กรอกสองก้อน แล้วก็กรอกปูนเข้าวงกบไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำการตัดอิฐบล็อก แล้วก็ ทำตัวอิฐบล็อกให้เสมอวงกบนะครับ หลังจากนั้นก็ ผมก็ก่อนั่ง ไปบนวงกบเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่สูงมากจะก่อไปแค่สองก้อนนะครับ จะก่อเหนือ เหนือตัว กรอบหน้าต่างอลูมิเนียมผมเนี่ยแค่สองก้อนนะครับ ขึ้นไปก็จะเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่จะรับเนี่ยก็จะน้ำหนักจะรับไม่มากนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการของผมนะครับ ก็ดูแล้วก็ไปปรับใช้กันได้ ขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อผมก่ออิฐบล็อกขึ้นไปจน จนสูงสุดแล้วเนี่ย จนครบแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็จะเอาตัวสกรูปลายแหลมนะครับ มายิงเข้ากับคานไม้ของผมนะครับ ให้เหนือ เหนืออิฐบล็อกนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ ยิงเข้าไปทุกๆระยะประมาณสิบเซนนะครับ ยิ่งถี่ก็ยิ่งดีนะครับ เมื่อยิงครบแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาปูนเนี่ยมาโปะ มาโปะตัวด้านบนอิฐบล็อกนะครับ เข้ากับสกรูที่ผมยิงนะครับ เพื่อที่ให้สกรูเนี่ยช่วย ในการยึดตัวอิฐบล็อกผมไว้ด้านบนนะครับ เพื่อเวลามีน้ำหนักลงมาเนี่ยก็ให้สกรูเนี่ยมันช่วยรั้งตัวผนังอิฐบล็อกไว้ได้นะครับ ถัดมานะครับ เช้าวันต่อมาเนี่ยผมก็จะ ทำการฉาบนะครับ แต่ก่อนฉาบเนี่ยผนังด้านนี้ผมจะมีสวิตช์ไฟด้วยนะครับ แต่เป็นสวิตช์ไฟผมเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับ แต่ผมจะทำการกรีดผนังเนี่ยด้านนอก เพราะว่าถ้ากรีดด้านในเนี่ยฝุ่นมันจะเข้าไปในบ้านเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเจาะ ตัวบล็อกด้านในแล้วก็กรีดผนังด้านนอกเพื่อที่จะฝังท่อสายไฟนะครับ อันนี้ผมก็ทำการกรีดแล้วก็ ตอกตัวบล็อกที่กรีดออกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการฉาบนะครับ ปูนฉาบกับปูนก่อที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นปูนสำเร็จทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะไม่ได้สั่งทรายสั่งปูนมาผสม กันเองนะครับ เพราะว่า กลัวถ้าเกิดว่าใช้แล้วไม่หมดเนี่ยผมไม่ได้ ทำ ทุกๆวันนะครับ ผมทำเฉพาะช่วงที่ผมมีเวลาว่าง แล้วก็ วันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะกลับมาทำที่บ้าน แม่ใหญ่ผมนะครับ อันนี้ก็เริ่มทำการฉาบแล้วก็ปั่นปูนนะครับ ปั่นปูนเสร็จก็ลงฟองน้ำขัดให้เรียบนะครับ การฉาบของผมก็ยังคง ไม่ได้เป็นมืออาชีพอะไรมากมายนะครับ ก็ ยังพอแค่ใช้งานได้ใช้งานของตัวเองเนี่ยได้ครับ หลังจากลงฟองน้ำเสร็จผมก็ทำการขัดมันเหมือนเดิมครับ เพราะว่า มันถูกที่สุดแล้วครับ มันใช้เงินถูกที่สุดแล้วในการ ขัดมันผนังนะครับ ไม่ต้องไปซื้อสี ไม่ต้องไปซื้อปูนลอฟราคา สูงนะครับ แต่ถ้าใครอยากสวยๆจริงๆก็อาจจะใช้ปูนลอฟก็ได้ครับ อาจจะสวยกว่านี้ แล้วก็เลือกสีเลือกลายได้ แต่ตัวขัดมันเนี่ยก็จะได้ทำนองนี้ครับ อันนี้ผมใช้เป็นปูนปอร์ตแลนด์นะครับ ในการขัดมัน มันจะออกดำๆเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้เนื้อปูนขัดผนังขัดมันเรามันดูออกขาวๆหน่อยก็จะใช้เป็นปูนเขียวนะครับ ปูนเขียวก่ออิฐฉาบเทเนี่ยสีสีขัดมันจะออกมา ขาวๆกว่านี้นะครับ อันนี้ปูนปอร์ตแลนด์ปูนโครงสร้างเนี่ยมันจะออกแบบดำๆทึบๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ ตอนนี้ผมก็สลัดน้ำสร้างลายไปเรื่อยนะครับ ลายก็ไม่ได้มีกำหนดอะไรครับ ก็ปาดๆไปเรื่อยๆครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งผนังนะครับ ถัดมานะครับเป็นก็เป็นอีกผนังหนึ่งนะครับที่เป็นประตูนะครับ ผมก็ไปทำการซื้อตัวประตู บานเลื่อนนะครับ ประตูอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับ สูงสองเมตรห้าเซนกว้างสองเมตรนะครับ ตรงนี้มีข้อดีตรงที่ เขาเชื่อมเหล็กรัดรอบประตูมาให้ด้วยนะครับ เป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ กัลวาไนซ์ นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นนิ้วคูณสองนะครับ อันนี้ด้านบนกับด้านข้างนะครับ จะเป็นนิ้วคูณนิ้ว ด้านล่างจะเป็นนิ้วคูณสองนะครับ ข้อดีก็คือเวลาผมการทำงานอย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้เทเท เททับหลังเทเอ็นเนี่ย ตัวเหล็กเนี้ยก็จะช่วยในการรับน้ำหนักได้ประมาณนึงนะครับ เพราะว่า เหล็กเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้หนาไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ยังถือว่ายังก็ยังดีครับก็ยังช่วยได้ แต่ว่า ตัวประตูเนี้ย ตอนที่ผมก่อเนี่ยมันจะมีแค่อิฐบล็อกแค่ก้อนเดียวที่ไปนั่งอยู่บนประตูนะครับ มันจะน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการรื้อตัว ลูกกรง ประตูเดิมนะครับที่ติดตั้งไว้นะครับ ตัดแล้วก็รื้อออกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำความสะอาดพื้นผิวตรง บริเวณด้านล่างที่จะทำการติดตั้งตัวกรอบอลูมิเนียมประตูผมนะครับ แล้วก็ตัวสำหรับการก่ออิฐบล็อกนะครับ อันนี้ก็ฉีดทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ ให้ปราศจากฝุ่นนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการวัดระยะความกว้างของประตูนะครับ สองเมตรนะครับ ผมก็จะทำการมาร์กตำแหน่งระยะกรอบของประตูนะครับ เคลียร์นอกของประตูเนี่ยสองเมตร ขีดไว้ที่พื้นนะครับ แล้วก็ใช้เลเซอร์นะครับในการถ่ายระดับไปที่ด้านบนนะครับ ไปที่ตัวคาน ด้านบนนะครับ เพื่อที่เวลาตั้งประตูเนี่ยก็จะได้ดิ่งได้ระดับนะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่มีเลเซอร์ก็จะใช้เป็นลูกดิ่งนะครับ ทิ้ง ทิ้งลูกดิ่งลงมาให้ตรงจุดตรงที่เราขีดไว้ที่พื้นนะครับ และเส้น เอ็น อยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ขีดตรงตำแหน่งตรงตำแหน่งนั้นนะครับ ใช้เลเซอร์ก็จะสะดวกสบายขึ้นครับ หลังจากนั้นผมก็จะมา กำหนดกรอบแนวผนังนะครับ แนวก่ออิฐบล็อกกับแนว ของประตูกรอบประตูนะครับ ที่ผมจะตั้งทำการติดตั้งนะครับ ครั้งนี้ก็ทำคนเดียวนะครับ ไม่มีลูกมือคอยช่วยครับ จากนั้นผมก็ทำการก่ออิฐบล็อกนะครับ แต่ตรงนี้นะครับผมจะก่ออิฐบล็อกมาแค่สองก้อนนะครับ เนื่องจากประตูเนี่ยมีความกว้างที่สองเมตร แล้วตัวผนังผมเนี่ยผนังช่องนี้นะครับ กว้างอยู่ที่สองเมตรแปดสิบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอิฐบล็อกสองก้อนก็จะ ก่อแล้วเนี่ยก็จะได้ แปดสิบเซนพอดีนะครับ ก็จะก่อขึ้นมาแค่สองก้อน แล้วตรงนี้ตรง ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาเนี่ยผมก่อขึ้นมาสามก้อนก่อนนะครับ ประมาณสามก้อนครึ่งครับ แล้วก็ผมจะตั้งวงกบสำหรับติดกระจกบานฟิกตรงนี้อีกหนึ่งบานนะครับ ก็ทำการก่อไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ผมก่ออิฐบล็อกขึ้นมา สามก้อน แล้วนะครับ ผมก็จะก่ออิฐบล็อกในแนวตั้งนะครับ ชิดเสาเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แค่ฝั่งแค่แค่ฝั่งเดียวนะครับ ชิดเสาขึ้นไปเรื่อยในแนวตั้งเนี่ยขึ้นไปเท่ากับความสูงของวงกบ ที่ผมจะนำมาติดนะครับ หลังจากที่ก่อ อิฐบล็อกขึ้นไปแล้วนะครับ ด้านข้างขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำวงกบเข้ามาติดตั้งนะครับ เช่นเคยครับ ก็ติดตั้งผมก็จะทำการ เอาปูน ยัดเข้าไปในร่องนะครับ แล้วก็ ยิงสกรูด้านข้างของวงกบนะครับ ด้านละห้าตัวนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปในวงกบนะครับ ให้สกรูเนี่ยมันให้ปูนที่ยัดเข้าไปในรูวงกบเนี่ยอมสกรู เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ตั้งเคาะให้ได้วงกบให้ได้ระดับนะครับ เมื่อตั้งวงกบ เคาะวงกบให้ได้ระดับ ผมก็จะทำการ ค้ำยันนะครับ ก็ใช้ระดับน้ำในการเซตวงกบนะครับ ให้ได้ระดับน้ำนะครับ แล้วก็ค้ำยันไว้นะครับ ทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวนอนนะครับ ตรงนี้ผมก็ เจาะเสานะครับ เพื่อที่จะ ดึงวงกบให้ได้ระดับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ จะ นำตัว กรอบอลูมิเนียมของ ประตูนะครับ มาติดตั้งนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งกรอบอลูมิเนียมที่ผมจะทำการติดตั้งนะครับ ตรงด้านที่ชนเสาปูนนะครับ ผมจะทำ ด้านที่ชนเสาปูนกับพื้นนะครับ ผมจะทำการเจาะรูตัวกรอบอลูมิเนียมก่อนนะครับ ก็เจาะผ่านทะลุเหล็กนะครับ เจาะรูขนาด ความโตรูก็ประมาณ แปดมิลลิเมตรนะครับ เจาะ สี่ จุดนะครับ แบ่งหารเฉลี่ยให้เท่าๆกันนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้าน ที่เสาที่ชนที่ชนเสาปูนนะครับ จากนั้นก็นำวงกบมาตั้งไว้นะครับ ทำงานคนเดียวก็จะดูดูลำบากหน่อยนะครับ เมื่อตั้งบนปูนได้แล้วเนี่ย ผมก็จะระดับน้ำมาทาบให้ได้ระดับนะครับ แล้วก็ ขีด ตำแหน่งฝากไว้ที่เสานะครับ ตรงนี้ก็ เช็คระดับน้ำนะครับ ปรับตัว รางอลูมิเนียมด้านล่างเนี่ยให้ได้ระดับนะครับ หลังจากที่ทำ ทั้งสองอย่างให้ได้ระดับเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะทำการ เจาะ นะครับใช้สว่านโรตารี่เนี่ยใช้ดอก หกจุดห้า มิลนะครับ เจาะผ่านเข้าเจาะผ่านตัวเสาอลูมิเนียมเนี่ยครับเข้าไปหาเสาปูนนะครับเจาะผ่านไปเลยนะครับตรงเสาที่ผมได้ทำการเจาะรูไปแล้วแปดมิลนะครับเมื่อเจาะเสร็จก็ใช้พุกที่ผมเตรียมไว้นะครับเป็นพุกเจ็ดมิลนะครับตะปูเกลียวยาวสามนิ้วนะครับแล้วก็ตอกส่วนเข้าไปนะครับให้ตอกให้สุดเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้สว่านไขควงนะครับขันอัดให้แน่นนะครับด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำไปทุกจุดเลยนะครับ หลังจากยึด ไปทุกจุดแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เลเซอร์นะครับในในการ มา หาดิ่งของตัวแนวโครงของ ประตูนะครับประตูอลูมิเนียมนะครับ ก็ปรากฏว่า เสาบ้านผมเนี่ยด้านบนเนี่ยล้มนะครับผมต้องทำการชิมนะครับสามมิลนะครับโดยใช้แผ่นชิมลักษณะแบบนี้นะครับ ชิมด้านบนนะครับ เพื่อให้ตัวโครงอลูมิเนียมของผมเนี่ยได้ดิ่งได้ฉากที่สุดนะครับ ก็ ชิมแค่จุดเดียวครับจุดยึดบนจุดเดียวครับ ชิมมาก็ได้ดิ่งทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อตั้ง โครงประตูเสร็จแล้วนะครับก็ทำการก่ออิฐบล็อกที่เหลือนะครับ จนครบนะครับด้านบนเนี่ยผมจะก่อมันแค่หนึ่งก้อนนะครับสูงขึ้นมานะครับแต่ก็ ถึงจะมีเหล็กรัดรอบตัวกรอบอลูมิเนียมแล้วผมก็ยังต้องใช้ ไม้ค้ำยันตัวกรอบอลูมิเนียมไว้ก่อนนะครับก็กันมันจะแอนและตกท้องช้างได้นะครับ นี่ก็ป้องกันไว้ก่อน ครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็คือ ก็ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ด้านบนอิฐบล็อกแถวบนเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมก็จะใช้ตัว สกรูเกลียวปลายสว่านเอ้ยปลายแหลมนะครับ ในการยิงเข้ากับไม้นะครับแล้วก็โปะปูน ไปให้ทั่วนะครับยิงเข้ากับไม้ใช้ สกรูยิงเข้ากับไม้ทุกๆระยะสิบเซนนะครับก็ยิงไปเรื่อยแล้วก็ใช้ปูนโปะข้างบนนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงที่สุดนะครับ เมื่อก่อเสร็จแล้วก็ ฉาบครับ ฉาบขัด ลงฟองน้ำให้เรียบแล้วก็ขัดมันครับ ตัวที่ผนังด้านหนึ่งที่ขัดมันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ก็ก็ยังต้องเก็บงานอีกนะครับ ก็คือต้องขัดกระดาษทรายนะครับ แล้วก็ลงแลกเกอร์ แต่ว่าเดี๋ยวผมไว้ค่อยทำตอน เก็บสีทำสีทีเดียวครับ ทำการขัดมัน ให้เรียบนะครับ สิ่งที่ผมทำก็อาจจะไม่ได้ถูกหลักการและถูกต้องทั้งหมดนะครับ แต่ก็ สามารถที่ทำให้ผมเนี่ย ทำงานได้อย่างง่ายอย่างง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนในการจ้างช่างนะครับ เพราะว่าก็ทำในงบน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงบซ่อมแซมบ้านที่ มีงบเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเติมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมก็เลือกวิธีที่ ถูกที่สุดนะครับ แล้วก็ทำเองเน้นทำเองครับ จะได้ประหยัดตังค์เรื่อยๆนะครับ จะได้ประหยัดตังค์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็ จะมี ยังไม่ทราบว่าจะเป็น เกี่ยวกับอะไรครับ อาจจะเป็นบัวนะครับ อาจจะตรงเสาเนี่ยผมก็ยังต้องตกแต่งเสานะครับ ภายนอก ยังเดี๋ยวรอชมกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ